ผมอยากดูอย่างเดียวคือห้องน้ำว่าขนาดไหน อ่าหนูดีจะลงไปได้หรือเปล่า
โอ้ยหนูก็ตัวใหญ่เสียด้วยสิ
ได้เนี่ยเราเราสามคนสบายเลยครับ
สามคนเราเนี่ยลงไปอยู่ในห้องน้ำ
ลองลองเดี๋ยวไปลองดูว่าสามคน
<laughs> อัดก็อยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะ สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่กับหนูดีและคุณบิลลี่สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วจำได้ไหมว่าผมพาไปดูคุณบิลลี่ประกอบเรือจนวันนี้ภายในแค่หนึ่งเดือนเสร็จออกมาเป็นลำแล้วไม่ใช่ลำเดียวด้วยใช่ป่ะกี่ลำแล้วครับ
ตอนนี้มีสามลำครับ
ตอนนี้มีสามลำภายในเดือนเดียวตั้งแต่โมออกมาเป็น
ยังไม่ได้
โอ้โห
ลำ
นี่คือครั้งบริษัทนี่มีเป็นร้อยเลยมั้งเนี่ย
อ่า
โหขนาดนี้เนาะ
คือเขาเรียกว่าโรงงานนรกอะครับที่เนี่ย
<laughs> ตายแล้วเดี๋ยวกรมแรงงานเขามาตรวจสอบ
อ่ากรมแรงงานเข้าได้เลยนะครับ
ขอขอครับก่อน
ขอไม่ต้องมาฮะ วันนี้ผมจะพามาดูแล้วก็ลงน้ำครั้งแรกด้วยนะครับของเรือลำนี้บิลลี่ยี่สิบเจ็ดคุณบิลลี่พาไปดูแต่หัวเลยดีกว่า
ได้เลยครับเชิญครับ
ว่าเป็นยังไงเอางี้ก่อนเอางี้ก่อนยืนยันราคาก่อนครับคุณบิลลี่
ครับผม
ยันราคายังล้านเก้าเก้า
ล้านเก้าเก้าครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวดูว่า option อะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับคือเขาจะไม่ให้เกินสองล้านอาจจะขาดบาทเดียวสองล้าน
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทอนบาทหนึ่ง
ทอนบาทหนึ่ง
ทอนบัตรเลยมีทอนมีทอน
มีทอนคือสองล้านมีทอนเขาจะเอาคำนั้นอ่ะเอาง่ายๆในสองล้านนี่คืออย่าลืมนะครับครั้งที่เราบอกไปแล้วคือเครื่องสองร้อยห้าสิบ
ครับผมครับผมครับผม
แต่ลำนี้คือใส่สามร้อยห้าสิบอยู่
ใช่ครับ
จะเอาไปเอาไปโชว์
อันนี้ไปโชว์ลำนี้โชว์จุ้ยจุ้ยอย่างเดียวครับจุ้ยอย่างเดียว
อ่าจุ้ยอย่างเดียวจุ้ยอย่างเดียวไม่ได้ขาย
ขายขายขายว่ากันแต่ว่าโชว์ก่อนจุ้ยก่อน
อ่า อ่าขอจุ้ยก่อนแล้วก็ทุกคนก็จะได้ลองในงาน
ครับผม
Riverdale Marina Boat Fair ครั้งที่สามเนี่ย
ลำนี้เลย
ลำนี้เลย
ครับผมลำนี้เลยครับ
นะครับเป็นเครื่องสามร้อยห้าสิบมีไหม
มีครับในชุดมี
ในชุด
ใส่แน่นอน
ล้านเก้าเก้านี่มี
มี
เดี๋ยวก่อนใช่เหรอ
มี
นี่
รวมไปแล้วเหรอ
รวมไปแล้วรวมแบตไหม
รวมรวมแบตด้วย
รวมแบตด้วย
คุณพระตายแล้ว
รวมที่ชาร์จด้วย
รวมที่ชาร์จด้วย เอาง่ายๆตรงนี้ก็ปาเข้าไปเกือบสามแสนแล้วมั้ง
สองอันนี้แสนหกแบตเตอรี่แบตเตอรี่ธรรมดา
อ่า อ๋อแบตที่ธรรมดาอ่าประมาณสองแสน
แบตเตอรี่ธรรมดาเอ่อ ก็ประมาณเกือบเกือบสองแสน
อ่า
ครับผม
เกือบสองแสนล้านเก้าเก้านี่ไอ้นี่ปาเข้าไปจะสองแสนแล้ว จริงๆปกติเรือลำนี้ควรจะขายอยู่เท่าไหร่ต้องสองล้านบวกอยู่แล้วมั้ง
เออใช่ครับก็ตามที่ไปคุยคำนวณต้นทุนมาเรียบร้อยแล้วก็สองล้านสองล้านสี่ที่จะต้องขายจริงๆครับ
อ่ะโอเคเท่ากับราคาเราเรือลำนี้อยู่ที่
อ่า
อ่าสองล้านสี่
สองล้านสี่
ก็ถ้าเกิดซื้อ Riverdale ในช่วงระยะเวลานะครับตามที่กำหนด
อ่า อ่า
ก็คือผมลดให้สี่แสนเลยแถมก็คือขายไม่มีกำไร
อ่า
ขายเลยขายเอามันแล้วก็หลังจากนั้น จะต้องเป็นราคานั้นแล้ว
ผมนั่งคำนวณนะ คือเอาเฉพาะเครื่องนะ ยังไม่รวม control ยังไม่รวมอะไรเลยนะ เอามาบวกกับอีนี่ก็ปาเข้าไปล้านแล้วอะ
ใช่ครับแปดแสนกับสองแสน่
อืมใช
อ่า
ก็ล้านหนึ่งแล้วเรือเรืออีกล้านเรืออีกล้านหนึ่งแต่ว่า
เรือกับเทรลเลอร์อะ
อ่าเทเลอร์เทเลอร์อีกแสนหนึ่ง
แล้วชุดเครื่องเสียง
ชุดเครื่องเสียงเป็นก็สามสี่หมื่นก็ค่อยๆบวกกระจกกระเจ๊กกระจกกระแจ๊กเครื่องชาร์จก็ตัวละหมื่นละเครื่องชาร์จมีสองตัวมีสิบสองคูณสิบสองไปสิบสอง
อ่า อ่าฮะ อ่า
ก็คือเครื่องชาร์จสิบสองมาสิบสองเข้าเฮา
อ่า
สิบสองไปยี่สิบสี่
อ่า
มีสองตัว
บอกให้เลยว่าราคาไม่แพง
เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้อันนี้อันนี้เปิดอะไรได้ไหมไม่
อันนี้เปิดไม่ได้มีเปิดข้างหน้าใส่แบตเตอรี่ข้างหน้า
อ๋อไอ้ตรงนี้จะใส่แบตเตอรี่
อันนี้ใส่แบตตรงนี้ มีแบตตรงนี้สองลูก
อ่า ก็คือแบตของมอเตอร์ touring ตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ ที่ทุกคนอยากเห็นไม่ใช่ทุกคน ผมเนี่ยอยากเห็นอยากรู้
ครับ
คือคุณบิลลี่เขาตั้งแต่ต้นเลยเขาถามผมว่าเรือควรจะมีห้องน้ำไหมผมบอกต้องมีสิ
ครับ
เอาใหญ่ ๆ ด้วย
ก็ตอนแรกอะยี่สิบสามอะ
ใช่
ยี่สิบสามอ่ะ
ยี่สิบสามอะก็เหนื่อย
อ่า
พอมาตอนเนี้ยไม่เหนื่อยละได้ได้เลยได้เลย
ไม่เหนื่อยละลงมามาดูห้องน้ำครับ
ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงคอนโซล
อันนี้อัน
อ่า
ใช่ไหมเออ
นี้ยังอันนี้ยังยังไม่เสร็จดีนะโชค
อ่าอ่า
อ่าอ่า
มันยังเปิดไม่สุดแต่ว่า
อ่าโอเค
อ่า อ่า
แต่ว่าอันนี้เราก็เปิด
โห
โอ้ย
แต่อันนี้ยังไม่สุดมันมันมัน
ไหนหนูดีลงลงไปดิ
ตายแล้วคุณ
ระวังนะครับ
บอกให้เลยว่าใหญ่โคตร
พระ โอ้โหใหญ่มาก
ระวังนะครับ โชคมันก็เปิดขึ้นขึ้นข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะถ้ามีฝักบัวนี่ฉันก็อาบน้ำได้เลยนะเนี่ย
นี่ไม่ไม่ก็จริงๆเราจะให้ทำให้อาบน้ำในนี้ได้
ระวังนะครับ ยืนได้
คุณพระ
นี่ยืนไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
อ่า
อ่า
แล้วก็ที่เก็บสายไฟข้างหลังสวย
ฉันร้อยหกสิบสี่
อ่า
เดี๋ยวเราเราจะมีผ้าปิดบางปิด
อ่า
อ่าฮะ
ก็อื้อได้สบายครับ
นี่ไม่ต้องอื้อละอาบน้ำจะนอนได้ด้วยซ้ำมั้งไหม
สบาย เนี่ยเนี่ยคือจอกฝักบัวใช่ไหมจอกฝักบัวปูฉันยืนอ่ะสบายเลยนะเนี่ย
ครับโชว์ตัวนี้จะยาวกว่านี้มันจะดันขึ้นไปถึงบนพอดีของมัน
อ่า อ่า
อันนี้คือแบบดีอะพอเข้าเสร็จแล้วแบบผู้หญิงอะบางทีทำธุระมันก็ต้องมีหมุนมีมีอะไรอย่างงี้ใช่
ไม่ทัน บิดบิดอะไรหน่อย
อ่าอ่า
ไหม อันนี้โอเคเลย
นี่พี่เข้ากับหนูดีได้สองคนเลยเนี่ย
อยากจะเข้ามาเลยไง อะ จะเข้ามาทำอะไรในห้องน้ำเนี่ย
อ่า เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
เอออันนี้ก็เป็นห้องขังเหยื่อได้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ อันเนี้ย
อันนี้เป็นถังน้ำ
อ๋อ
อันนี้อันนี้เป็นถังน้ำเนี่ยคือถัง
อ๋อเจาะไม่ได้แล้ว
อ๋อตรงนี้ถังน้ำแล้วก็คือเป็นถัง
น้ำมีแค่นี้อ่าใช่ครับ
ก็เป็น
น้ำและบันได
เป็นบันไดบันไดใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
step step บันไดไป
อ่าอ่า
ถังถังน้ำมันสามารถหยิบออกมาได้เลยนะครับ
อ๋อ ถังน้ำมันอยู่นู่น
คือปัญหาคือเรือลำนี้ห้าปีสิบปีอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ยัง
ห้าปีสิบปีอ่ะถังน้ำมันมันจะผุ
อ่า
อืม
เราสามารถยกออกมาแล้วก็เปลี่ยนหรือว่าจะซ่อมแล้วก็ยัดกลับเข้าไปใหม่ได้
แล้วก็เปลี่ยนใหม่เข้าไปเลย
อ่า
เพราะ
ไม่ต้องผ่าพื้น
เออเพราะปกติมันจะอยู่ที่
อ่า
ปกติผ่าพื้นหมด
พื้นมันต้อง
อ่า
เรือนอกผ่าพื้นหมด
ผ่าไฟเบอร์ไง
อนาคตก็จะเดี๋ยวจะมีผ้าใบปิดปิดตรงสายไฟตรงนี้ทั้งแผงเลย
อ่า
อ่
ปุ๊บ
อ่า
า
ก็จะโล่งเลย
อ่าฮะ
แต่แบบนี้ก็จะดีนะเพราะว่า service ง่ายบางทีช่อง service ตรงช่วงหลังคอนโซลตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะมาแบบเล็กๆอย่างนี้ก็
ใช่ อ่า
service ง่ายเลย
ง่ายเลยช่างก็ชอบยืนทำงานทำงาน
ใช่ช่างก็ชอบ
ใช่
สบาย
อืมแบบมาแล้วล่ะ
อ่าอาบน้ำได้เลย
เออมันอาบน้ำได้เลยอ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะ
อ่า
ครับ
ออกอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไงเพราะว่าบางทีบางทีผู้หญิงต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ
ใช่
แล้วก็บางทีแบบมันเป็นพอมันเป็นเรือหัวเปิดแบบเนี้ยมันไม่มีห้องเป็น
อืม
cabin ไว้ให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าไง
ครั้งแรกเลยคุณบิลลี่ คุณบิลลี่เขาทำอ่ะ ก็คือถามคืออยากให้มันเป็นเรือที่เราสามารถท่องเที่ยวได้ด้วย
อ่าใช่ครับ
แล้วก็เป็นเรือตกปลาด้วย
ใช่ครับ
คือเอาสองอย่างเลยเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือต้องนั่งสบาย
อืม
ถ้าจะเห็นว่าคือเบาะเนี่ยมันใหญ่
อืม
อ่า แล้วห้องน้ำก็คือเอาลูกเอาเมียไปได้
อืม
มันมัน
นะครับนี่คือคอนเซปต์
มันมาจากมันมาจากเมียผมเนี่ยแหละครับที่ที่มันไปแล้วมันอั้น
อ่า
ไม่มีห้องน้ำ
เขาอั้นฉี่
อัน
เธอ
อ่า
แล้วต้องไปหาหมอตอนจบ
อ่า
ไอ้กลวยกลวยอักเสบอะไรอะกลวยไตอักเสบ
อ๋อ เพราะว่า อันนี้อะไรกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อ่าใช่กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เออหนูดีก็เป็นบ่อยอยู่
ถ้ากลวยถ้ากลวยนี่เรา
กรวยกรวย
ออกกลวยนี่ของเรากลวย
กลวยกลวย
กรวยกรวย
กลวยนี่ของเราฮะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบผู้หญิงอั้นฉี่
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยติติอันเนี้ย
ฮะ
อันเนี้ยต้องทำบ่า บ่ากันน้ำ
นี่มีมีลำใหม่มาแล้วลำนี้ลำนี้แบบด่วนพิเศษเหมือนกัน
อ่า อ่า คือเดือนไม่ถึงเดือนเสร็จ
ตรงนี้มันจะมีร่องข้างในพอฝนตกปุ๊บมันเข้าปุ๊บแล้วมันจะไหลออกมาตรงนี้ออกมามีมีมีถูกต้อง
ใช่ อ่าอ่าถูกต้องคือ
ทุกทั้งลำนี้ทั้งลำเป็นอย่างนั้นหมดเลย
อ่า
อย่างอย่างพื้นอันเนี้ยครับโทษนะครับอย่างพื้นอันเนี้ยครับ
ครับ อืม
พอพอน้ำพอฝนตกปุ๊บ
โอ้โห นี่พื้นอะไรเนี่ย
ตรงนี้เข้าลงนี่แล้วไหลออกไปเลย
อืม
โอ้โห นี่นี่นี่ลึกเลยอะ
ครับผม
นี่หนูดีลงไปอยู่ด้วยคนหนึ่งเลยอะ
เฮ้ย
ดิฉันต้องลงไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อย่าไม่ต้องลงแล้วไม่ต้องลง
ใช่ไหมล่ะ นี่คือห้องสมอใช่ป่ะ
เออไม่ใช่ห้องสมออยู่นี่ครับอยู่หัว
ห้องสมออยู่นี่แล้ว
อยู่นี่
ชูชีพอะไรพวกนี้ไง
อันนี้ก็ไปเก็บของทั่วไปครับ
เออโหใหญ่มากอะห้องเนี้ยของทั่วไป
เออ ใหญ่เลยไม่เราชอบไงความปากมันกว้างอ่ะเออ
เออ อ๋อ นี่ห้องสมออยู่นี่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ปกติปากมันจะเล็กๆก็หยิบลำบากไง
ชายเป็นไงหนูดี
สวยเลยอ่ะ
สู้เรือนอกได้ไหม
ได้เลยอ่ะไม่ใช่ยังไงนะคือคิดในใจว่าตายละตอนเนี้ยวงการเรือลำบากละ
คือ คือต้องบอกงี้นะคนที่มาดูคนแรกเลยอะ คือไต่กุ๊ก
อ่าครับผม
อ่า โทรมาบอกพี่บิงเรือโคตรเนี้ยบเลย
เนียบจริงไหมฮะพอได้ไหมฮะ
อ่าเนี้ยบจริง
ดีโอ้ยสวยเลยค่ะ
เนี้ยบจริง เรือเนี้ยบจริง
พื้นสีอะไรคือ
อืม
เนี่ย
เนี่ยหนูจับแล้วรู้เลยอ่ะ
แม่นโดดโดดโดดนี่ไม่เป็นไรหรือ
สบาย
กำลังจะลดสเปคเนี่ยครับมันแข็งไปนะ
หรือว่า
<laughs> อย่าไปบอกเขาสิ
มันหนักไปฮะมันหนักไป
มันหนักไปมันหนักไปหลังคาละอันนี้แปดสิบโลวันนั้นพูดบอกไว้ว่าห้าสิบ
อ่าอ่า
ช่างแล้วแปดสิบ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะไปทำรถสเปคต่อให้มันเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเดี๋ยวให้พี่กับให้ให้บิวโหนให้บิวโหนให้หน่อย ไหนลองโหนหน่อย
อ่า
อ่ะโหนเลยอ่ะเห็นป่ะ
โอ้
โอ้
นี่ไม่มีค้ำหลังนะนี่โหนได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปลองบ้างนะเราอ่ะ
เดี๋ยวฮะ คุณนี่ถ้าเป็นผมอะครับ
จะลองเหรอ
มาไม่ไม่ลองไอ้บ้า
ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะปัญหาไม่ได้ว่า
ไม่ไม่ไม่ คือ
จะเอาขึ้นยังไง
คือต้องบอกอย่างนี้ คือผมไม่คิดว่ามันจะแข็งแรงนะ ตอนแรกเลยนะคุณบิลลี่ เพราะว่าด้วยโครงสร้างมันอ่ะ มันไม่มีอะไรมาค้ำหลังเลย
เอามันรับแค่ข้างหน้าเอง
ครับผมมันมีมันมีพวกนี้ตรงนี้นี่ไง
อ่า
งานไฟเบอร์ตรงนี้
นี่มันมีงานไฟเบอร์ตรงนี้ไง
พลาสติกยังไม่ได้ออก
แต่ไม่คิดว่าจะแข็งขนาดนี้ ปกติหนูดีเห็นไหมเรือตกปลาเนี่ยมันจะต้องมีค้ำหลังเพราะหลังคายาวๆเนี่ยมันจะต้องค้ำหลัง
ใช่ใช่ เออใช่
ทิ้งขยะเลยไหมเก็บของ
อันนี้ดีเลยอ่ะ
อันนี้นี่คือ ถังน้ำแข็ง
ถังน้ำแข็งครับอันนี้เทโฟมหนาประมาณนิ้วครึ่งหมดเลยทั้งทั้งรอบตัวตรงนี้ก็โฟม
เออเก็บความเย็นไปอีก
อ่านักตกปลามืออ่อนคุณไม่ต้องอ่าใช้แค่นี้พอ
มืออ่อน มืออ่อนใช้แค่นี้ มืออ่อนใช้แค่นี้
แบบเราอะเหรอ
แบบแบบแบบเราเนี่ยครับ
เอาแค่นี้ เอาแค่นี้พอ
แต่นู่น
เออ
นู่นเออบิวเออกับตันบิวไต่บิวนี่เขาบอกว่าไม่พอ
อันนั้นแบบ professional
ไม่พอ
ต้องมีถังเพิ่ม
อ่า
ไอของเราแค่นี้
อันนี้เอาเอาให้มีก่อน
เอาให้เอาให้ท่วมก็บุญแล้ว
เว้ยเอาให้มีก่อนนะตอนนี้
โอ้ใหญ่ อันนี้คือเทโฟมสามารถคือเก็บน้ำแข็งกินได้เลย
ได้เลยได้เลยมีโฟม
อ่า
อ่า
โฟมโฟม พี ยู โฟมเอ่อรอบตัวเลยครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ใส่โช้คก็ปิดได้เลย
นี่นี่นี่อันนี้ที่ผมบอกอ่ะคุณบิลลี่เนี่ย
เรื่องน็อตเรื่องน็อต
เอาเป็นน็อตหัวที่มันเป็นหัวมนอ่ะ
ครับก็เดี๋ยวหาตัวเมียที่เป็นหัวมนเก็บเก็บงานเก็บ
อ่า อ่า ใช่
เดี๋ยวค่อยๆแต่งครับค่อยๆค่อยๆหาเดี๋ยวคนติมาเยอะๆครับ
อ่าฮะ อ่า
เดี๋ยวมาช่วยกันติที่ริเวอร์เดลเดี๋ยวผมค่อยๆแก้
อ่า
ครับผมเราชอบเราชอบคำติ
เอามามา มาดูเรือที่ริเวอร์เดลแล้วติ
ติหน่อยมาติหน่อยครับแล้วเดี๋ยวผมแก้ค่อยๆไล่เก็บเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นคำติของทุกๆคนตั้งแต่ผมมีประสบการณ์เริ่มทำเรือมา
อ่า อ่า อ่า
ก็อะไรที่เราคิดว่าดีเราเราเราอยากยัดเข้าไปครับ
รับ feedback
อ่า มีคนบอกว่าเออ มึงเลิกเถอะ
เอามึงเลิกเถอะยังยังไม่มีไม่มียังไม่มียังไม่มียังไม่มี
<laughs> ยังไม่มีอ่ะ
ทำเมก็ล้มโปรเจกต์เลยนะ
ยังไม่มียังไม่มี
คือต้องบอกว่าคอนโซลเนี่ย ผมบอกคุณบิลลี่ว่าทำเอาไว้ใหญ่ๆ อันนี้รับได้กี่จอกี่นิ้วครับเนี่ย
ก็สิบสองนิ้วสองจอผมว่าสามจอได้สิบสองนิ้วสามจอได้ก็เหมือนอเมริกาเลยได้เลย
อ่า อ่า
แต่ว่าเบื้องต้นที่เราแถมไปก็คือเก้านิ้วหนึ่งจอ
ในงานล้านเก้าอยู่ในชุดก็คือ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
ก็คือจอนี้
รวมไปแล้ว
จอนี้
จอนี้เลยเก้านิ้ว
อ่าแล้วก็รวมกับเครื่องเสียง
แล้วก็วิทยุนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มันเป็นตัวของเครื่องยนต์แล้วแต่อันนี้มัน
ตัวนี้
จะใส่เพิ่ม
เป็นเรือสามร้อยห้าสิบแล้วเดี๋ยวจะมีข่าวดีสำหรับจองสองร้อยห้าสิบ
อ่า
ในวันที่สิบห้านี้อะครับเดี๋ยวพี่วีเรียนเชิญพี่วีด้วยเออจะมีเปิดตัวใหม่รุ่นใหม่
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่า
ก็จะมีแถมตัวนี้ทุกรุ่น
อ๋อ
แต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ย
อืม
Honda เนี่ยครับจะเป็นจออนาล็อก
อืมอืม
ตอนเนี้ยมาใหม่แล้วเป็นจอดิจิตอล
อ่า อ่า โอเคแล้วก็ในชุดก็จะเป็น
อ่า
control พวงมาลัย
อ่า
นะครับ ในใน
คือมา
พวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยก็มี option เพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันก็คือที่ให้มันจะเป็นไฮดรอลิกธรรมดา
อ่า
ทีนี้ก็จะมี option เพิ่มเพิ่มเงินจะเป็น
เป็น
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
ซะอ่า
แต่เบื้องต้นเนี่ยเครื่องเดียวอะผมว่าธรรมดาก็เหลือเฟือแล้วไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไฟฟ้า
อืม
อ่า
อืม ตกลงราคานี้ก็รวมเครื่องเสียงฟิวชั่นด้วยเหรอคะ
รวมเบื้องต้นสี่ตัวครับเป็น
รวมครับ
โอ
เป็นสเปคปกติ
้ย คุณพระ
อืม
ก็
ตกลงไม่ได้คำนวณผิดนะคะ
ก็ก็ผิดนิดหน่อยแต่ก็ก็สู้ครับ เดี๋ยวจะ
อ่ะ
เดี๋ยวปั๊บปั๊บเป็น
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องขังเหยื่อ
ใช่ครับ
อ่ะ
ห้องขังห้องขังปลาเป็น
งั้นฉันก็ต้องลงไปแล้วสินะ
ลงไม่ได้ โอ้งั้นแสดงว่าข้างใต้นี้ยังโล่งอยู่อีกเยอะเลยดิ
ล่มเลยครับก็ตรงนี้ผมทำตามที่พี่แต่ลืมออกมาไอ้ไอ้
อืม
อ่าอ่า
ไอ้กล่องไอ้กล่องนะครับเปิดมาก็จะเป็นกล่องนี่มีกล่อง
อ่า เฮ้ย นี่ถังอะไรอ่ะ
ถังน้ำมัน
นี่ยาวไปถึงนู่นเลยเหรอ
สี่สี่ร้อยลิตร
ฮะ
สี่ร้อยลิตร
แม่เจ้า
ก็ผมทำผมทำเรือตกผมทำเรือทัวร์
กะว่า
อ๋อ
ลำเนี่ยผมทำเรือทัวร์ผมก็ใส่สองร้อยลิตรไซส์เนี่ยเพราะเขาวิ่งกันแค่แบบเต็มที่ก็ชั่วโมงหนึ่งแต่พอทำเรือตกปลาเขาจะไปหลักแก๊สกลางอ่าว
เอาไม่ได้ ไปไกลไปไกล
อ่า
ก็เลย ต้องสี่ร้อย สี่ร้อยพอใจเลยลูกค้ายังไม่รู้เลยครับ
เออ
เออ
คือ
เพราะว่า
ใหญ่เยอะมากนะ สี่ร้อย ลิตรกับเครื่อง สองร้อยห้าสิบ เนี่ย
คือถังจากจากจากตรงหน้าห้องน้ำตรงนู้นนะ
ครับผม
ยาวมานี่เลย
ยาวมาถึงนี่
ยาวมานี่เลยใช่ครับ
แม่เจ้า
สองเมตรเจ็ดสิบอันนี้ไอเดียพี่วีตามพี่วีสั่งเลย ไอเดียพี่วี
<laughs> เออ แต่ว่า
ที่อะไร X X V BIGBoat เหรอ
เอ็ก วี
เออ
หรืออะไร
Big Boat เอ็ก วี Big Boat แล้วก็เรือเรือลำนี้ฝนตกออกข้างหมด
คน
น้ำน้ำน้ำออกข้างหมดก็คือจอดจอดหลับตาหลับสบายครับกลางคืนก็ตก
อ๋อน้ำ อ่า เป็น silt drain นะฮะเอาง่ายๆว่าวิ่งทะลุคลื่นก็ไม่เป็นไร
ออก อ่า
นะครับน้ำออกเองหมดไม่ต้องพึ่งปั๊ม
ครับผม แล้วก็ระดับระดับพื้นเนี่ยสูงจาก
ระดับน้ำ
ระดับน้ำทะเลสักสักเกือบสามสิบเซน
เยอะนะสามสิบเซนเนี่ย
เยอะเยอะครับเยอะครับเยอะครับ
เกือบศอกเลยนะแล้วก็ต่อไปก็คือพื้นที่ข้างหลัง
เราเราเผื่อเราเผื่อสี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวมาอนาคต
ฮะ
ยังไม่มายังไม่มาเราเล่นเราเล่นเราเล่นเผื่อเผื่อจะเป็น วี สิบสอง
อ่า
ก็ใหญ่ๆเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถามก่อน สองร้อยห้าสิบตัวใหม่เนี่ยต้องบอกก่อนสองร้อยห้าสิบตัวใหม่คุณบิลลี่เนี่ย คือลักษณะแบบนี้เลย ใช่ไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
เรือยังยัง
ไปเราไปดูกันของจริง
อ๋อเรายังไม่บอก
เรายังไม่บอก
อ๋อ
เรารู้
บอกไม่ได้
บอกบอกยังไม่เห็นเหมือนกันแต่เห็นเห็นข้างเห็นเห็นลางๆแล้วครับ
อ๋อ ชาวบงชาวบ้านเขาเห็นกันหมดแล้วนะ
ลางๆลางๆ
ชาวบ้านเขาไปดูเมืองนอกเขาเห็นกันหมดแล้วนะคุณจะมาอำคุณจะมาปิดอะไร ใครๆเขาก็เห็นกันหมดแล้ว
ครับ หน้าตาก็หน้าตาประมาณอย่างนี้ครับเดี๋ยวไปลองดูแต่เป็นวีหก
<laughs> เออ อ่าผมจะถามผมจะถามต่อคือมัน
ครับผม
วี หก ใช่ไหม
ผมจะบอกอะไรให้เครื่องสองร้อยห้าสิบใหม่
อ่า อ่า
ประหยัดถ้าคิดว่าสองร้อยห้าสิบเดิมประหยัดน้ำมันแล้ว
อ่า
สองร้อยห้าสิบใหม่ตามสเปคเทียบกับ Honda สองร้อยห้าสิบเก่า
อืม
ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์
อีกกี่เดือนมาครึ่งปี
อีกสองเดือนครับสองเดือนสองเดือนเมษาพฤษภาครับประมาณนี้
อ่าอ่ะดูข้างหลังครับ ใหญ่ใหญ่
นอนได้ฮะ
แล้วเครื่องคือสวยมาก มันสีขาวมาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปทำแล้วเนาะ
เออถ้าเป็นถ้าเป็นสองร้อยห้าสิบจะเป็นสีเงิน
อ๋อสีเงินเหรอ
สีสีขาวของ Honda ในไทยแปลว่าสีจริงๆมันเลือกได้เมืองนอกแต่ว่าเมืองไทยอ่ะผมตั้งใจจะแบ่งเกรดก็คือว่าสีขาวคือไฟฟ้าแล้วสีเงินคือ
อ่า อ่า
mechanical คือพุชไอใส่เกียร์ธรรมดา
อ่า
ครับ
ใครอยากปี๊ดนะครับก็สามร้อยห้าสิบได้เพราะว่ามันเขาทำข้างหลังกว้างเนี่ยเพราะว่าเวลากระดกสามร้อยห้าสิบมามันจะได้ไม่ติดขอบนี้ นี่เครื่องยังไม่ได้ run-in ใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ running ครับพี่บีอย่าซิ่งนะครับเดี๋ยวพัง
อ่าฮะ
อ่ะตะกี้ตะกี้ผมไปลองมาแล้วนะเออได้ห้าพันกว่าห้าพันสองเองใบพัดใช้ไม่ได้
ฝากบอกไลน์พี่ด้วยนะคะ
ได้ดูดูไลน์หน่อยนะโอเคครับ บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
หลังจากลองนะครับโอ้เรือเกาะน้ำดีมากเลี้ยวเกาะน้ำ
จริง
เกาะน้ำดีมาก
แล้วเมื่อกี้
ชอบ
เมื่อกี้ตอนที่จะเอ่อวนกลับไปอีกทีไปโดนคลื่นตัวเองอะ
เขาเรียกอะ
อ่า
กระแทกโอเคแบบว่าไม่ไม่ได้รู้สึกแบบ จุก
แต่ว่าต้อง
เลยอ่ะเออ
เราต้องพาทุกคนไปกระโดดคลื่นฮะ
ทะเล ได้
เนาะ
ทะเลนะฮะแต่ตรงนี้คลื่นมันไม่ได้แต่ว่าคือวันนี้คือพูดตรงๆว่าลอง
ไปครับ
ลองไม่ได้สำหรับสำหรับผมคือไม่ได้
ยังไม่ได้แต่ว่ามา อ่าไม่ได้ลอง
เพราะใบ ใบมัน
ใบมันไม่ยังยังไม่ใช่ของมัน
อ่าใบยัง
อืมยังไม่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะไปกับทีม
อ่า
เดี๋ยวชวนช่างบิวไปด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอาเฮียบไปด้วยแล้วเดี๋ยวไปยกนี่นี่ที่มาดูวันนี้ครับต้องยกเครื่องเครื่องขึ้นสักสองรู
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ต้องเปลี่ยนใบเอ่อให้มันเล็กลงให้มันใหญ่ขึ้น
อ่า อ่า
พิษพิษต่ำลง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้มาดูเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวจะไปแก้อีกรอบนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่บีอันนี้ก็ไปจอรอรอทะเลเลย
อ่า
ครับผม
อ่ะรอทะเลรอริเวอร์เดล
อ่ารอริเวอร์เดลแล้วเดี๋ยวไปทะเลอีกรอบหนึ่งครับใช่ครับ
เพราะว่าอันนี้บอกตรงวันนี้ที่ลองเนี่ยคือจริงๆกำลังมันควรจะกดแล้วปู๊ดพุ่งขึ้นไปเลยแต่ว่าวันนี้ไปไม่
เดี๋ยว พุ่งเลย
ต้นมันยังไม่
ได้
อ่าใบเดี๋ยวต้องลดใบพัดอีกสองสักสองเบอร์
ได้อ่ะ
อ่าฮะ
ใบพัดพอดีหมดไม่รู้ว่าริเวอร์เดลอาจจะได้ลองหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอดูใบพัดก่อน
ไปเดี๋ยว
<laughs> ก็งานด่วนงานจี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขโมยเรือทัวร์มาสักคัน
อ่าเขาก็แย่งกันอยู่กับเรือทัวร์ตอนนี้ครับ
แล้วจำเป็นไหมครับคุณบิลลี่ว่าอันนี้จะต้องเป็น เอ็น พี เอส เค ครับ
ไม่จำเป็นครับโลโก้สั่งมาเลยครับส่งมาเดี๋ยวจัดให้ครับ
ไม่เป็น อ่าอยากคุณอยากใส่โลโก้ตัวคุณเองชื่อเมียชื่อพ่อ
ได้
บอกได้หมด
ชื่อมีชื่อลูกก็ดีกว่าก็ได้ครับลูกก็ได้ครับแล้วก็ลายเนี่ยอยากจะตีเส้นลายไหนเอาตัวอย่างมา
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวทำให้
อ่า
ครับผม
คือต้องบอกว่าราคานี้คือรวม
พื้นด้วย
อี วี เอ ด้วยนะ
พี่วีลองพี่วีลองเอานิ้วกดดูครับหรือว่าลองพยายามจะแกะดูครับเนี่ยพยายามจะแกะดูครับ
อ่า อ่าฮะ อ๋อแน่นเนี่ย
มันปึ้กมาก
อ่าอ่า
ลองพยายามจะแกะดูเหนียวมากแข็งมากแล้วก็ความหนาแน่นของคุณภาพเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่อันที่ขาย Lazada
อ่าอ่า
อัน Lazada มันกดไปยุบยุบยุบเลยอันนี้มันไม่ใช่
อ่าอ่า อ่าฮะ
ครับผมคนละเกรดกัน
อ่าให้คุณบิลลี่ไป จัดการใบจงใบจักรของเขาแล้วเดี๋ยวเราไปลองทะเลกันดีกว่า
ได้
อืม
ทริปหน้าไปตกปลาด้วยเอาลำนี้ไปตกปลาดูว่าเป็นยังไง
อันนี้คือนัดกันกลางคลิปเลยว่างั้น
อ่า
นั่นกลางคลิปเลย
ส่วนคนไหนอยากลอง
ริเวอร์เดล
ห้าถึงเก้า นะครับ Riverdale Marina ไปลองได้เลย
ชวนชวนมากันเยอะๆนะครับ
อ่า
เปลืองน้ำมันนะมากันเยอะๆทีเดียว
อ่า <laughs> มามาลองกันออกไปถึงกันลองกันหลายๆคน
มาลองทีละหลายๆกลุ่มหน่อย
แล้วก็ใครอยากลองคาเก้นก็มาลองได้ที่งานเหมือนกัน
ได้คาเคนเหมือนกันครับ
อ่านะครับลองพวกอุปกรณ์พวกนี้อยากจะลองตั้งอะไรคาเก้นตัวนี้คาเก้นก็ต่อเข้ามานี่เหมือนกันใช่ป่ะ
จอดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ย
อ่า
ใช่ครับเรียบร้อยแล้ว
ดีเลย
สามารถบังคับคาเก้นได้ที่ตัวนี้เหมือนกัน นี่อยู่ในชุดล้านเก้านะเฉพาะในงานริเวอร์เดล
รีบเลยรีบเลย
โอ้โหลมแรงพายุจะมาอีกแล้ว
เออ
พี่วีมา
ให้มันมาเถอะลมอ่ะ
พี่วีมามีพายุทุกครั้งเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราไปอ้อมทุ่นกันครับเป็นเจ็ตสกี
อ๋อไปอ้อมต้นเจ็ตสกี
ได้ได้เดี๋ยวผมมี
กัปตันขับ
กัปตันกัปตันบิวให้
โอเค
นะ
นี่ระวังเจ๊ตะเกีย
เดี๋ยวลองดู
ให้มันหลบเรา
ไปดูว่าวงเลี้ยวเป็นยังไงต่อ
ได้ครับได้
นี่นี่นี่ดูลำโพง อย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมบอกคราวที่แล้วอะถ้าลำโพงมันอยู่ข้างบนอะเสียงมันดีกว่าอยู่ข้างล่าง
ดีกว่าไหมชัดเจน
อ่ามันได้ยินชัดกว่านี่ลำโพงสี่ดอกที่ให้ด้วยนะ
ครับผม เดี๋ยววันนี้นะวันที่เท่าไหร่ครับพี่วีวันนี้วันที่หนึ่งมีนานะครับ
อ่า
ใครมาที่ดอกไก่คนนี้เป็นคนขับนะครับนี่
กำลังจะบอกว่า
นี่ครับนักนักตกปลาทั้งหลายไม่เกี่ยวกับผมนะ นี่คนนี้เลยนี่
บอกว่าตกปลาแล้วว่าไล่ปลาเขา
นี่ดูเขาตกปลากันเป็นแถบนู่นเป็นร้อยเป็นร้อย คนนี้นะ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวตอนเนี้ยผมดูนะผมดูนะถ้าตามประสบการณ์ที่เคยลองมานะ
เออ
แม่งเกาะคลื่นดีอย่างเงี้ยเครื่องแม่งต่ำแม่แม่งไม่วอดน้ำ
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นใช่ใช่ผมก็คิดอย่างนั้น
เพราะปกติถ้าเลี้ยวขนาดเมื่อกี้แม่งต้องมีวอดน้ำ
อืม
อ่า
อันนี้อันนี้แม่งอยู่อยู่ตึ๊บเลย
อันนี้แม่งไม่วอดเลยแม่งดูดหยุดตึ๊บเลยแสดงว่าเครื่องแม่งต่ำ
อืมใช่
เออ
เพราะเมื่อกี้ก็หัก
สักสองรูไหมบิว
หักวงเลี้ยวไอ้นี่เลยนะ
สองรู
อ่านะครับ ก็เดี๋ยวรอคุณบิลลี่ปรับแล้วเราไปลองที่ Riverdale Marina Boat Fair วันนี้เอามาลองให้ดู สั้นๆง่ายๆดูทางน้ำสวยมาก
ครับผม
แล้วก็เกาะคลื่นดีมากย้ำอีกรอบมีคนถาม เรือลำนี้เกาะเฉพาะ Honda เท่านั้น
ใช่ครับ
มีตัวเลือกสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยห้าสิบ
เครื่องเครื่องเก่าได้ครับผมยินดี
อ่า ถ้า
เครื่องเก่าส่งมาถ้ามีเครื่องเก่าเราเราติดตั้งให้
อ่า
ครับผม
คุณต้องส่งเครื่องมา
ใช่ครับ
อ่าอย่าเอาเรือไปแล้วไปติดเอง
ไม่ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาส่งที่นี่เดี๋ยวผมดูแลให้อย่างดีเลยครับผม
ไม่ได้ฮะ อ่าบริการ นะครับถึงฝั่งแล้วนะครับคุณบิลลี่วันนี้เรา bye bye กับท่านผู้ชมดีกว่า
ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เป้าหมายผมก็คือห้าสิบ
นี่ระดับน้ำอยู่นี่พี่วีนี่ระดับน้ำอยู่นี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 ่
เออเออเก๋มาถามมาเนี่ย
นี่ระดับน้ำอยู่นี่
อ่าระดับน้ำ
นี่ระดับน้ำอยู่นี่
ใส่เครื่อง overload ขนาดนี้ยังลงไปแค่นี้นะ
ไอ้รูใหญ่สุดคือรู drain น้ำไอ้ self drain
อ่า
ครับผมก็อยู่ประมาณสักยี่ห้ายี่สิบ
รูรูใหญ่เนี่ยนะขวามือเนี่ยขวามือเนี่ย
รูใหญ่เนี่ยครับอ่า ครับผมแล้วไอ้สองอันก็เป็น drain เป็นเป็นปั๊มน้ำเป็นอะไรก็ว่าไป
เป็นปั๊มน้ำ